ราคา 4,000 บาท ราคา 4,000 บาท จริงหรือเปล่าพี่น้อง จริงหรือไม่ สำหรับเหรียญชนิดราคา 10 บาท ที่มีราคาการประเมินเพียงแค่ 100 บาท จะมีราคาซื้อขายกันถึง 3,000 4,000 บาท จริงหรือไม่ เอาละสิ พี่น้อง วันนี้มันจะจริงหรือเปล่า สำหรับเหรียญชนิดราคา 10 บาทรุ่นเก่าที่ผลิตตั้งแต่ปี 31 ถึงปี 51 จะมีราคาสูงขนาดนั้นเชียวหรือ ช่องทางการติดต่อ มีในคลิปวิดีโอสำหรับช่องทางการติดต่อ ส่วนถามว่าเหรียญปีพศนี้ที่เป็นแบบปกติมีรับซื้อกันบ้างหรือไม่ และราคาเท่าไหร่ เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามารับข้อมูลกันในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญ 10 บาทเหรียญนี้ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกันด้วย ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปที่เหรียญชนิดราคา 10 บาทเหรียญนี้กัน เหรียญ 10 บาทที่ผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ 2531 จนถึงปีพศ 2551 ท่านจะเห็นเป็นแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ และก็มีหลายๆ เหรียญหลายๆ ปีพศนะครับ คละเคล้ากันออกไปก็จะมีลักษณะเด่น ความพิเศษต่างๆ ที่มันแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับดวงของใครของมันนะครับ ว่าเราจะเก็บได้ในลักษณะแบบใด รูปแบบใดก็เท่านั้นเอง ส่วนราคานะครับ ราคานั้นก็มีสูงมีต่ำ และมีราคาหน้าเหรียญเป็นเรื่องปกติของเหรียญสะสม ส่วนทางช่องของเราที่หลายๆ ท่านติดต่อสอบถามเข้ามาว่ารับเหรียญปีใดบ้าง ก็ถือได้ว่ามีหลายปีพศเช่นเดียวกัน ทั้งปีพศที่หายากและทั้งปีพศที่หาง่าย ทั้งมีราคาสูงราคาต่ำเป็นเรื่องปกติ เพื่อความต้องการในการเก็บสะสมนะครับ นั่นคือความต้องการ อาจจะไม่เหมือนกันซะทั่วไปนะครับ แต่เหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ที่เราจะนำมารีวิวฝากทุกๆ ท่าน และก็ตอบคำถามทุกๆ ท่าน ที่มีการติดต่อสอบถามเข้ามาสำหรับเหรียญปีพศนี้ เราก็ เลยหยิบยกเอามาคลิปนี้นะครับพี่น้อง ซึ่งเหรียญ10 บาท ปีพศนี้ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุยเป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเป็นสีเงินและก็สีทองเหลืองนะครับ หรือว่าอลูมิเนียมบรอนซ์นั่นเอง ส่วนวงขอบเนี่ยที่เป็นสีขาวๆก็จะเป็นนิกเกิลนะครับ นิกเกิลผสมทองแดงเนาะจะผสมกันยังไงก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีกระบวนการการผลิตเงินนะครับเนาะของกรมธนารักษ์เขาเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ด้านหน้า ก็ถือได้ว่ามีลักษณะพิเศษอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือเนื้อเกินนะครับ พี่น้องเอ๊ะตรงไหนใครสังเกตเห็นนะครับ เนื้อเกิน อันนี้อาจจะเป็นเพียงเม็ดเล็กๆนะครับ ที่เราเห็นได้ทั่วไปบนพระเศียรนะครับ พี่น้องบนขอบพระเศียรนั่นเอง ที่เราเห็นโดยทั่วไปนะครับ จะเล็กหรือจะใหญ่นะครับ ราคาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปสำหรับคนที่มีความต้องการเหรียญแบบนี้นะครับ วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ เหรียญชนิดราคา 10 บาทโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน หรือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกสองสีนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้โดยทั่วไปเป็นเรื่องปกติ ส่วนด้านหลัง กลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางนะครับ พี่น้อง พี่น้องสังเกตดู สังเกตดูนะพี่น้องสังเกตดู เอ๊ะสังเกตอะไรนะครับ สังเกตความสวยงามเนาะเหรียญปีพศ 2537 เราจะหาในลักษณะที่มีความสมบูรณ์นั้นค่อนข้างยากนะครับ เราจะหาได้แบบสมบูรณ์สมบูรณ์นั้นค่อนข้างที่จะยากนั่นเอง เพราะว่าเขาผลิตออกมาเยอะก็จริงนะครับ เยอะก็จริงแต่ก็ผ่านไปกี่ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 37 นะพี่น้อง จนถึงบัดนี้ปี 67 แล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะสึกหรอไปเยอะเช่นเดียวกัน ถ้าหาในระบบหมุนเวียน แต่ถ้าเราไปแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อขายกับนักลงทุนเขาก็คงจะได้เหรียญที่สวยๆงามๆมาบ้างแหละเนาะแต่หาในระบบหมุนเวียนนั้นค่อนข้างยากแล้ว ที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามาเอ๊ะปี 37 นั้นมันมีราคา 3 ถึง 4,000 จริงหรือเปล่า ปี 37 นั้นเขาผลิตออกมาถึง 150,598,831 เหรียญ UNC เขาประเมินเอาไว้ที่ 100 บาทต่อเหรียญ UNC นะพี่น้อง UNC นะ 100 บาทต่อเหรียญ แต่การซื้อขายนั้นคงจะไม่ขนาดนั้นนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับไม่ถึง 100 บาทเนาะแต่ที่คำถามที่น่าสนใจก็คือ มีการซื้อขายกัน 2,000 3,000 4,000 บาทจริงหรือเปล่านะครับ ความต้องการนะพี่น้อง ความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนนั้นต้องการในลักษณะเหรียญที่เป็นปกติ บางคนมีความต้องการในลักษณะเหรียญที่ผิดปกติ ดังนั้นราคาก็มีการกำหนดที่แตกต่างกันออกไป อย่างที่หลายๆ คนบอกว่า ราคาการซื้อขายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก กษาปณ์หมุนเวียนเพื่อการสะสมนั้น ราคานั้นขึ้นอยู่กับเพียงแค่คนสองคนเท่านั้นนะครับ จะสูงหรือจะต่ำเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นที่บอกว่าราคาหลักพันไม่ได้แปลกเลย อาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งแบบไหนล่ะ ที่มันมีราคาแบบนี้มีราคาไหม ปี 37 นะครับ ถ้าพี่น้องมีปี พ.ศ. 2537 ที่เป็นสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ ที่เป็นแบบปกติเนาะ สมบูรณ์สวยงาม อยากจะแบ่งปันก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอให้สวยงามนะครับ ลวดลายชัดเจนเนาะ เรายินดีรับในราคา 45 บาทแม็กซ์สุดนะครับ เหรียญที่เป็นปกติ ผ่านการใช้งานแม็กซ์สุด 45 บาทนะพี่น้อง เอ๊ะ ทำไมมันราคาต่ำจังนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ราคา UNC นั้นเขาประเมินเบื้องต้นเนาะ ประเมินเบื้องต้น แต่การซื้อขายโดยทั่วไปแล้วเหรียญปี พ.ศ. 2537 นี่แทบไม่มีราคาเลย มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC ก็ไม่แน่นะพี่น้อง อาจจะมีราคามากถึง 50-60 บาท ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เอ๊ะ แต่เขาบอกว่ามีเหรียญราคาหลักพันไม่ใช่เหรอ แบบไหนล่ะ เรามาดูหน้าตาไอ้ที่บอกว่าราคาหลักพันกันนะครับ สำหรับปี พ.ศ. 2537 นะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะพี่น้อง ขอแกะก่อนเนาะ เป็นชื่อที่ห้างร้านต่างๆ เขากลัวมากนะครับ สัตว์ตัวนี้ก็คือแกะนั่นเองนะครับ ท่านจะเห็นป้ายว่าห้ามแกะ <laughs> นะพี่น้อง ห้ามแกะ เป็นสัตว์ที่ห้างร้านนั้นหวาดกลัวกันนะครับ แบบนี้นะพี่น้อง แบบนี้ถ้ามีแบบนี้ราคาตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป แม็กซ์สุดถึง 4,500 บาท อันนี้คือปี พ.ศ. 2537 นะครับ แบบนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่น้อง เป็นเรื่องจริง หลายๆ คนก็มีการซื้อขาย อาจจะสูงจะต่ำนะครับ อาจจะไม่ถึง 2,000 ก็มีเนาะ แล้วแต่ความรักความชอบของแต่ละคน แล้วแต่ความต้องการนะพี่น้อง ความต้องการ คนที่มีความต้องการเขาก็ย่อมที่ให้ในราคาที่สูงเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่เฉพาะนะพี่น้อง ไม่เฉพาะเหรียญปี พ.ศ. 2537 นะครับ ทุกปี พ.ศ. ขอให้ผิดปกติแต่ให้มันสวยงามนะครับ มีราคาเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่แล้วเหรียญที่ติดอันดับความหายากเป็นลักษณะแบบนี้ ท่านก็จะได้ เห็นราคาน้องหมื่นแน่นอนนะครับ เห็นราคาน้องหมื่นแน่นอน ถ้าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากนะครับ สำหรับแบบนี้ให้เช็คดูให้ดีนะครับ เวลาเราใช้จ่ายเหรียญกษาปณ์นะครับ ขอให้พลิกดูทั้งสองด้าน บางทีมันจะมีอยู่ด้านเดียวก็มีนะครับ ด้านเดียวมีราคาไหม ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ราคาอาจจะไม่สูงเนาะ นี่ก็คือเหรียญปี พ.ศ. 2537 ที่หลายๆ ท่านสอบถามเข้ามาว่า เขามีราคาสูงถึงหลักพันจริงหรือนะครับ เรื่องจริงนะครับ ทุกปี พ.ศ. มีราคาที่สูงขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วก็คนขายนะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนั่นเอง สำหรับช่องของเราก็เป็นนักสะสมนะครับ นักสะสมแล้วก็นำเอาข้อมูลเหรียญต่างๆ ที่เรามีความต้องการนั้นเอามารีวิวฝากพี่ๆ น้องๆ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอ และก็การกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอย่างไรก็ฝากไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ